ใครอยากซื้อหวยตัวไหนก็ถูก หยิบลอตเตอรี่มั่วๆงงๆก็ถูก ไม่ต้องไปหาเลขให้ยากไม่ต้องไปขูดไม่ต้องไปเอาแป้งโรยคางคก ไม่ต้องไปอะไรขอหวยที่ไหน อยู่บ้านเฉยๆก็ถูกหวยได้ ช่วยกันแชร์คนละ1แชร์ตอนนี้เลย เพราะถ้าคุณไม่ให้คุณจะไม่ได้รับอันนี้ไม่ได้แบบว่าอยากได้ยอดแชร์นะจ๊ะ ถ้าคุณไม่รู้จักการให้คุณจะรับได้ยังไงถูกต้องไหม เราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราให้ก่อน ให้ออกไปค่ะแล้วเราถึงจะได้รับเหมือนครูให้คุณเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยแล้วเวลาคุณได้รับเป็นไงคุ้มไหมเห็นไหมธนาคารโทรมาบอกอยู่ๆเงินงอก 90,000 ลงทุนไปไม่ถึงเดือนเงินงอก 90,000 ก็คิดเอาก็แล้วกันนะคะว่ามันสุดติ่งกระดิ่งแมวขนาดไหน ใครที่อยากถูกหวยทุกวันหวยออกฟังนะคะคุณแทบไม่ต้องวิ่งดิ้นรนหาหวยที่ไหนมาก่อนเลย จับเลขตัวไหนอยากซื้อตัวไหนจิตฟุ้งมาตัวไหนเอาตัวนั้น แต่สิ่งที่มันจะเบิดทำให้คุณถูกไม่2ตัว3ตัวตัวหน้าตัวหลังหรือใต้ดินใต้โคลนอะไรก็ว่ากันไป วิธีการง่ายนิดเดียว1วันหวยออกสิ่งแรกให้ใส่เสื้อสีที่ดูดซับได้จริงๆ เสื้อที่ดูดซับได้จริงๆคือสีแดง สีแดงคือสีพลังดูดซับจำไว้ข้อแรกนะวันหวยออกอะไรก็ช่างคุณต้องใส่สีแดงเท่านั้น ไม่รู้แหละเกลียดสีแดงไม่ชอบสีแดงยังไงก็ต้องหยิบสีแดงมาใส่ 2วันนั้นทั้งวันจงอารมณ์ดีตั้งแต่ตื่นเลย1ใส่เสื้อสีนำโชคคือสีแดงบางคนบอกครูหนูเกิดวันนี้ไม่ถูกจริตกับสีแดงไม่ใช่ไม่เกี่ยว สีนำโชคสีโชคลาภสีหวยสีดวงคือสีแดงจำไว้สีแดงจะดูดซับได้นะคะดูดเงินดูดทรัพย์ดูดโชคดี1ใส่สีแดง2อารมณ์ดีตั้งแต่เช้า ฟังนะคะตื่นขึ้นมาอ้ายมหาเศรษฐี มองกระจก เฮ้ย ถูกหวย เล่นใหญ่เล่นใหญ่นี่พูดเรื่องจริงนะคะ คุณเล่นใหญ่เลยอารมณ์ดีโอ้ยทำไมรู้สึกว่าวันนี้ถูกหวยแน่นอนเลยยังไงวันนี้ก็ถูกหวยชัวร์วันนี้ได้โชคได้ลาภชัวร์2ตัว3ตัวบนล่างโต๊ะเต็งอะไรก็ว่ากันไปชัวร์อย่างเงี้ยค่ะ บอกตัวเองทั้งวันเลยค่ะอารมณ์ดีนะคะ2แล้วนะ3ให้ทาน วันนั้นทั้งวันให้ทานค่ะทำบุญ5 บาท10 บาทวัดก็ได้ใครก็ได้อะไรก็ได้ต้องทำทานให้ได้ ต้องทำทานให้ได้ให้ขอทานก็ได้ หรือโอนเงินให้พ่อแม่ก็ได้สัก100ให้พ่อแม่ไป100ได้100 ล้านเอาไหมให้พ่อแม่ไป100ถูก100คูณ100เอาไหม หรือ ทำบุญกับคนด้อยโอกาส นะคะแต่การทำบุญต้องมีเหตุและผลไม่ใช่ทำบุญมั่วซั่วนะคะต้องมีเหตุและผลในบุญนั้นอย่าลืมนะอันที่3นะทำบุญ นะคะ ก็คือให้พ่อแม่หรือว่าซื้อของไปฝากพ่อแม่หรืออะไรแบบนี้ค่ะเรียกว่าทำบุญแต่ส่วนใหญ่ทำบุญด้วยเงินจะดีมากนะคะทำบุญด้วยเงินจะดีมาก4ฟังดีๆนะคะ ข้อ4นี่คือสำคัญมากวันนั้นทั้งวันห้ามโมโหนี่คือข้อสำคัญมากห้ามโกรธ ห้ามอารมณ์เสีย เข้าใจตรงกันนะคะห้ามอารมณ์เสียผัวด่ายิ้มลูกงอแง ยิ้มเพื่อนทรยศ ยิ้ม <laughs> ยิ้มข้อที่5ห้ามโทรม วันหวยออกเป็นวันสำคัญ คุณต้องทำตัวเป็นมหาเศรษฐี ใส่ไปเลยค่ะชโลมไปเลยค่ะสร้อยทองสร้อยแหวนที่มีเครื่องประดับใส่ไข่มุกใส่ไปเลยค่ะประโคมตัวเองเป็นมหาเศรษฐีแต่งตัวให้สวยแต่งหน้าให้เจิดผมดี ผมเผ้าดีไม่ใช่นั่งตัวงอห่อเหี่ยวหน้าโหดรอลุ้นหวยไม่ถูกค่ะยังไงก็ไม่ถูก ไม่ถูกค่ะเพราะไม่ได้แช่งนะคะแต่คือเรื่องจริง มันคือพลังงานเราปล่อยพลังงานแบบนี้แล้วเราอยากถูกหวยมันเคลื่อนหมดมันเคลื่อนมันจะออก55มันก็ไปออก56มันจะออก78มันก็ไปออก79มันจะออก74มันก็มาออก73มันหนีคุณ1แต้มเพื่อให้คุณโมโหแม่งเอ้ยอีกแต้มเดียวอีกแต้มเดียว งวดหน้าเอาใหม่แล้วคุณก็จะตามเอาใหม่แบบนี้แล้วค่ะอีกงวดเดียวอีกนิดเดียวอีกตัวเดียวคุณเคยเป็นไหม อีกแค่หลักเดียวคุณก็จะถูกรางวัลที่1จริงๆอ่ะคุณถูกนะน่ะ แต่ด้วยความคุณแต่งตัวไม่ดีไม่พร้อมจะเป็นมหาเศรษฐีอ่ะ บางคนบอกว่ามันจริงเหรอครู ไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าเราลองมาถูกหวยกันทั้งแบรนด์เลยไหม